วันนี้บิมจะมารีวิวล้อซีรีส์ใหม่จาก ZLAQ Wheels Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบิมจะมารีวิวนะฮะล้อตัวใหม่ล่าสุดนะฮะจาก ZLAQ Wheels นะฮะ วันนี้นะเป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่านะฮะบีมได้นะสั่งนะให้จากโรงงานจากอเมริกานะ สั่งทำล้อตัวใหม่มา ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นล้อสีผสมนะฮะไม่ได้มาเป็นล้อสีขาวเดียวๆเหมือนรุ่น White Side แล้วนะฮะรอบนี้นะเราจะมีนะมาด้วยกันถึง 3 สีผสมเลยทีเดียวนะบอกได้เลยว่าสำหรับใครนะที่ชอบสีสีสันๆนะฮะแล้วก็แบบว่าชอบความแบบไม่เรียบนะพี่บอกได้เลยว่าอันนี้ต้องโดนนะฮะเพราะมาถึง 3 สีกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ 3 สีที่มันจะมาพูดถึงนะฮะแต่ละรุ่นก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนดีกว่า ตัวแรกเนี่ยเป็นตัวที่ใส่เล่นอยู่นะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะทุกคน สำหรับตัวนี้นะฮะเป็นชื่อรุ่นว่า Red Velvet นะฮะหลายๆคนอาจจะมองว่า Red Velvet เนี่ยมันชื่อคุ้นจังชื่อเหมือนเค้กใช่ไหมฮะใช่แล้วนะมันมาจากชื่อของเค้กนั่นเองนะเพราะว่าตัวนี้นะมีสีสันนะที่นะเป็นสีขาวแดงเหมือนเค้ก Red Velvet เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆนะทุกคนเราจะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะฮะสำหรับนะฮะล้อตัวนี้บอกได้เลยว่าสีสวยมากนะคะเป็นสีผสมแดงกับขาวนะซึ่งเป็น signature นะฮะของนะสีเค้ก Red Velvet อยู่แล้วนะคะทุกคนเห็นกันใช่ไหม บอกได้เลยว่าสวยมากสำหรับตัวนี้นะคะอันนี้คือบิมใส่อยู่นะ โอเค ผ่านไปแล้วทุกคนกับตัวแรกนะคะกับล้อนะคะตัวที่1นะของเวอร์ชันใหม่ของเรานะคะโอเคเรามาดูล้อนะคะอีกหนึ่งรุ่นของเราในวันนี้นะคะเป็นสีขาวดำค่ะทุกคน สีขาวดำของเรานะชื่อว่ารุ่นนะคะ Black Venom นะคะบอกได้เลยว่าทำไมถึงชื่อ Black Venom นะเพราะเป็นสีขาวดำหม่นนะที่แบบว่าดู look แบบเท่ดู look dark dark หน่อยนะสำหรับคนที่แบบว่าชอบสีแบบ dark dark ชอบสีแบบว่าเท่ๆนะคะก็คือ ดำขาวนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูใกล้ๆกับล้อตัวนี้กันนะคะ ทุกคนดูนะคะ นี่ทุกคน ดูนะคะเป็นล้อสีขาวผสมกับดำนะซึ่งบอกได้เลยว่ารอบนี้ล้อมาสีสวยมากๆนะซึ่งบีมอะสั่งทำพิเศษเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่แบบว่าชอบสีผสมเนี่ยอยากแนะนำมากๆนะคะนี่และคือความ special คือการผสมสีแต่ละล้อเนี่ยไม่เหมือนกันนะทุกคนคือ อยู่ที่ว่าใครจะได้สีผสมในแบบไหนเพราะแต่ละวงของล้อเนี่ยจะมีการผสม สีที่มันแตกต่างกันนี่ทุกคนเห็นไหม เวลาวิ่งเล่นนี่สวยเวอร์ จริงสวยเวอร์เลยนะคะ สำหรับรุ่นที่2ก็ผ่านไปนะคะสำหรับรุ่นสุดท้ายนะคะเป็นสีขาวน้ำเงินนะคะเป็นสีขาวน้ำเงิน รุ่นนี้นะคะสีขาวน้ำเงินมีชื่อว่านะคะ Blue Sky นะคะเป็นสี Blue Sky นั่นเองนะซึ่งบอกเลยว่าเป็นท้องฟ้าสีฟ้าๆนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูล้อใกล้ๆกับสีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีนี้กันนะคะ เป็นไง นี่นะ Blue Sky ของจริงคือเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าๆผสมกับสีขาวนะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะ สวยบอกได้เลยว่าสวยมากนะคะ นี่นะเดี๋ยวให้ทุกคนแบบดูวงอื่นๆด้วยเพราะว่าแต่ละวงมันไม่เหมือนกันนะทุกคนสีแต่ละวง เป็นการผสมที่แบบไม่เหมือนกัน เนี่ยสวยจริงสวยจริงนะคะ อันนี้คือ Blue Sky นะคะ เป็นแบบนี้เลย สวยงามมากนะคะ เรามีถึง3สี3ชื่อรุ่นขนาดนี้นะคะบอกได้เลยว่า special มากนะคะคือให้ทุกคนได้เลือกสรรกันเลยว่าทุกคนชอบสีไหนอยากได้แบบไหนนะคะสำหรับตัวบีมเลือกสี Red Velvet นะคะเอามาล้อให้ทุกคนดู บอกได้เลยว่าคนที่ซื้อล้อนะคะรุ่นแรกไปคือไว้ไซส์ไปนะคะไม่ต้องรู้สึกว่าเอ้ยฉันได้ล้อรุ่นเก่ามาฉันจะรู้สึกแย่หรือเปล่าอยากจะบอกว่ารุ่นนะคะรุ่นแรกกับรุ่นนี้เหมือนกันนะคะไม่ได้เป็นรุ่นพัฒนาหรืออะไรนะคะเป็นล้อแบบเดิมที่เราเปลี่ยนสีขึ้นมาใหม่นะคนที่เคยซื้อไปแล้วไม่ต้องตกใจแต่ถ้าอยากได้ใหม่จัดเลยดีกว่านะคะคุณภาพเหมือนกันค่ะเราแค่เปลี่ยนสีเท่านั้นนะคะความลื่นความนิ่มเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวผมจะลองเล่นตัวรุ่นเลเวลให้ดูนะคะนี่มันเหมือนกันทุกคนมันลื่นเหมือนกันนะคะ เนี่ยทุกอย่าง วงล้อทุกอย่างเท่าเดิม นะคะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะคะแต่สีแล้วทุกคนมันเป็นการสีที่แบบพัฒนาสีใหม่นะคะเรามีเม็ดสีใหม่เข้ามานะคะคือสีแดงขาวฟ้าขาวแล้วก็ดำขาวนะคะ โอเคนะคะก็ประมาณนี้นะสำหรับนะคะ บิมว่าหลายๆคนเนี่ยคงเคยได้สัมผัสกับล้อนะคะ ZLAQ Wheel ไปแล้วนะคะซึ่งบอกได้เลยว่ามีความนุ่มลื่นนะคะเล่นแล้วไม่หนวกหูเอียดอาร์ตไม่หนวกหูเลยจริงๆนะดูนะจังหวะเอียดไม่หนวกหูทุกคนนะฮะก็ความกว้างตัวนี้นะคะจะอยู่นะคะที่ 0.8 มิลลิเมตรนะคะความหนานะคะจะอยู่ที่ 0.5 มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่านะคะเป็นความกว้างความหนาที่อย่างพอดีจริงๆ ตัวนี้นะเป็นทรงคลาสสิกนะคะกึ่งกึ่ง street ด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าไม่ได้เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะเป็นไซส์ที่เหมาะสำหรับทุกแผ่นนะแผ่นไหนก็ใส่ได้นะเป็นแบบว่าใส่แล้วมันดูพอดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับราคาตัวนี้นะบิมบอกได้เลยว่านะคะราคาดีมากๆสำหรับคุณภาพล้อ Urethane นะคะแล้วก็เป็นล้อที่ผลิตนะคะจากประเทศอเมริกาด้วยนะขายในไทยก็จริงแต่ว่านำเข้าจากประเทศอเมริกานะคะซึ่งนะถ้าใครสนใจนะสามารถนะ add ไลน์นะหรือว่า Facebook IG นะเข้ามาสอบถามได้นะ รวมไปถึงนะทาง Shopee ด้วยนะ ZLAQSHOP ของเราก็มี Shopee แล้วนะคะ ถ้าใครสะดวกจ่ายทางผ่าน Shopee ก็สามารถไปสั่งซื้อใน Shopee ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ thank you for watching ค่ะ